สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เป็นเรื่องยากที่ชาวฮัวหลีจะชอบชาวต่างแดน การแต่งงานที่ราชาหลีหยางเสนอไว้ก่อนหน้านี้ เป็นการใช้ผลประโยชน์มหาศาลเพื่อเป็นสิ่งล่อใจในการชนะใจชนเผ่าฮัวหลีผ่านการแต่งงาน และในเวลาเดียวกันก็ใช้คาถาแห่งเทพเจ้าแห่งไฟ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ แสงสีเงินสั่นไหวถังซาน รู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อยจากการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ เนื่องจากระยะทางไกลมากแต่เขาก็ยังกลับมาได้ เมื่อเขาเพิ่งปรากฏตัวบนชายหาดเกาะพระจันทร์เสี้ยว เขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพเบื้องหน้า บนทะเลสาบอันสงบ บนสะพานกว้างหลายสิบเมตรผู้คนนับพันคนกำลังทำงานอย่างขมักเขม้น มองไม่เห็นสถานการณ์ใต้สะพานเพราะอยู่ใต้น้ำ แต่สะพานถูกปกคลุมด้วยแผ่นหินหนาทอดยาวออกไปไกลสุดสายตา ทั้งสองข้างของสะพานมีราวกันหินตั้งตระหง่าน และผู้คนบนนี้ก็กำลังซ่อมแซมอย่างขมักเขม้น เป็นภาพที่ร้อนแรงมาก งานวิศวกรรมพื้นฐานขั้นแรกเสร็จสมบูรณ์แล้วและสะพานก็เชื่อมต่อกันแล้ว ด้วยความพยายามร่วมกันของเผ่าพันธุ์ยักษ์ทะเล และเผ่าพันธุ์ต้นไม้ไฮติโช ใช้เวลาเพียงไม่ถึงครึ่งเดือน ตอนนี้เป็นคนของเราเองที่ทำการปูผิวทาง พื้นผิวจะเรียบเนียนกว่าที่คาดไว้ และเผ่าพันธุ์ทะเลยังจัดหาวัสดุล้ำค่ามากมาย โดยเฉพาะสำหรับการเชื่อมต่อบางส่วน เผ่าพันธุ์ต้นไม้ไฮติโชได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีคาดว่าการปูผิวทางจะเสร็จสิ้นภายในไม่กี่เดือน โครงการระยะที่2กำลังดำเนินการอย่างสอดคล้องกัน อยู่ระหว่างดำเนินการเมื่อโครงการระยะที่2เสร็จสมบูรณ์ เราจะสามารถรองรับสมาชิกเผ่าพันธุ์ได้มากขึ้น มีเสียงดังมาจากด้านหลัง ทันทีที่ถังซานหันไปมองก็มีร่างหนึ่งกระโจนเข้าไปในอ้อมแขนของเขาเหมือนนกนางแอ่นถังซานก็โอบกอดเธอไว้ ถังซานกอดเหมยกงจือใบหน้าของเขาหมดแรงทันทีและมีเพียงความอ่อนโยนเท่านั้นเซียวเหอหันหน้าออกไปและกระแอมแซงทำเป็นไม่เห็นเหมยกงจือเพิ่งเปิดใช้งานดาบเทพอสุราและเรียกถังซานกลับมาผ่านการสัมผัสของดาบเทพอสุราด้วยสัมผัสของพระเจ้า เมื่อเธอเห็นถังซานเป็นครั้งแรก ความคิดในใจของเธอก็ระเบิดออกมาเหมือนระเบิด เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไป และโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมกอดของถังซาน อ้อมกอดของเขายังคงอบอุ่นและมั่นคงมาก ในช่วงที่เขาไม่อยู่เป็นการทรมานสำหรับเหมยกงจือจริงๆ ตอนนี้เขากลับมาแล้วและตามคำเรียกร้องของเธอเองเขากลับมาในทันที ซึ่งทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ขณะนั้นเองเหมยกงจือก็คลายแขนของเธอออกอย่างกระทันหันและหนีออกจากอ้อมแขนของถังซานด้วยดวงตาที่ไม่แน่ใจเล็กน้อย จมูกของเธอขยับและเธอก็พูดว่า นี่เจ้ามีกลิ่นอะไรบนตัวเจ้า ถังซานก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ ชั่วขณะถัดมาเหงื่อเย็นก็ผุดออกมาจากหลังของเขา กลิ่นเป็นยังไงงั้นเหรอ เขาเคยถูกหัวเหริงเอ๋อกอดมาก่อนแม้ว่าเขาจะเคลื่อนย้ายออกไปทันที แต่หัวเหริงเอ๋อยังคงทิ้งกลิ่นหอมๆบางอย่างไว้บนตัวของเขา โดยไม่คาดคิดว่าประสาทสัมผัสในการรับกลิ่นของเหมยกงจือจะเฉียบแหลมมาก และเธอก็ค้นพบมันได้ในทันที
แต่ในฐานะ
คนที่เคยเป็นราชาเทพ คุณภาพทางจิตวิทยาของถังซานนั้นยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน ถังซานแสร้งทำเป็นตกตะลึงไปชั่วขณะ จากนั้นก็ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่า ข้าไปที่สถานที่มหัศจรรย์ ซึ่งมีธาตุไฟอยู่ทุกหนทุกแห่ง เจ้าไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของธาตุไฟในตัวข้างั้นเหรอ ไม่ต้องกังวล รอข้าฝึกฝนที่นั่นสักพัก แล้วข้าจะนำสิ่งดีๆกลับมา ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อสายเลือดนกฟีนิกซ์ไฟอมตะของเจ้า กลิ่นของธาตุไฟงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะเป็นธาตุไฟที่บริสุทธิ์มากจริงๆ เหมยกงจือพึมพำ ถังซานเปลี่ยนหัวข้ออย่างรวดเร็วและพูดว่า เกิดอะไรขึ้นที่เจ้าเรียกข้ากลับมา เหมยกงจือหันกลับมาและกล่าวว่า ราชสำนักส่งทูตมา2 ครั้งติดต่อกันเพื่อขอร้องให้ข้าแต่งงานโดยเร็วที่สุด พ่อกับแม่ของข้าก็กำลังหารือเรื่องนี้กันอยู่ ข้าไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไร เซียวเหอเพียงก้าวออกมาในเวลานี้และบอกถังซานเกี่ยวกับคำขอของราชสำนักและการตัดสินใจของเขาเอง ถังซานฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างตั้งใจและค่อยๆขมวดคิ้ว อย่างที่เซียวเหอกล่าวไว้ การร่วมมือการวางแผนของราชสำนักนั้นจัดการได้ยากที่สุด เป็นเรื่องสมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่ไม่สามารถกำจัดสิ่งนี้ได้ด้วยการสนับสนุนของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เพียงไม่กี่คน ดังนั้นข้าจึงขอให้เซียวเหมยเรียกเจ้ากลับมา มาหารือกันว่าจะจัดการอย่างไร ผู้นำของราชสำนักยังคงเป็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จากพฤติกรรมล่าสุดของเขาจะเห็นได้ว่าเขาคิดได้ถูกต้อง มนุษย์นั้นมีจิตสำนึกเฝ้าระวังที่แข็งแกร่งดังนั้น หากเสี่ยวเหมยยืนกรานที่จะปฏิเสธการแก้ปัญหาสายเลือดผ่านการแต่งงานดังนั้น ไม่ต้องพูดถึงการสนับสนุนของราชสำนักให้เธอเป็นจักรพรรดิ แม้ว่าเธอจะเป็นเจ้าเมืองข้าเกรงว่าเธอจะถูกฟ้องร้อง ข้าไม่แนะนำให้ต่อต้าน แม้แต่จักรพรรดิที่สนับสนุนเสี่ยวเหมย ก็จะทำอะไรไม่ได้มากในเรื่องนี้ เสี่ยวเหมยบอกจินอังกัวว่าก่อนหน้านี้ เธอมีคนรักอยู่แล้วความเข้าใจของราชสำนักเกี่ยวกับคำกล่าวนี้เป็นข้อแก้ตัวหรือมนุษย์เป็นคนรักของเธอหรือไม่ดังนั้น ราชสำนักต้องไม่เห็นด้วยดังนั้นข้าจึงมาเร่งรัดเรื่องนี้ข้าคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือ การแต่งงานแบบปลอมๆหาเผ่าพันธุ์ในเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่งมาแต่งงานแบบปลอมๆเพื่อที่จะซ่อนจากสายตาและหูของสาธารณชน สิ่งนี้ยังสามารถชนะใจคนได้มากขึ้นอีกด้วยแค่ว่าเสี่ยวเหมยอาจจะถูกคนตำหนิหลังจากที่ได้เป็นจักรพรรดิในอนาคตเธอจะต้องแก้ไขเรื่องนี้ การแต่งงานแบบปลอมๆนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับเรื่องนี้และการดำเนินการภายในเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เหมยกงจือขมวดคิ้วมองไปที่ถังซานถังซานตอบว่าไม่เขาตอบโดยไม่ลังเลพลางมองไปที่เหมยกงจืออย่างอ่อนโยนและพูดว่า ข้าไม่อยากจะให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานโดยเฉพาะเมื่อเรามีกำลังเพียงพอแล้วเราจะตกลงตามคำขอของราชสำนักแต่ใน3 เดือนต่อมานอกเมืองเคอรีบนชายฝั่งทะเลสีฟ้าอันไร้ขอบเขตเจ้าจะต้องจัดการแข่งขันเพื่อที่จะหาคู่ เผ่าพันธุ์ใดก็ตามที่ต่ำกว่าระดับจักรพรรดิสามารถเข้าร่วมได้ผู้ชนะในรอบสุดท้ายก็จะมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกับเธอ เสี่ยวเหอตกตะลึงและพูดขึ้นว่า เจ้าต้องการที่จะลงแข่งขันด้วยใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าใช่แล้ว นี่มันเสี่ยงเกินไปเหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะพูด ถังซานจ้องมองดูเธอด้วยดวงตาที่เต็มด้วยความมุ่งมั่น เพื่อตัวของเจ้าเองถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงก็ตามนอกจากนี้อย่าลืมบอกราชสำนักให้รู้ไว้เสมอว่าเมืองเคเรไม่ใช่เมืองที่ถูกรังแกได้อย่างง่ายดายนักมิฉะนั้นการรังแกแบบนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่มีวันจบสิ้นหวังใจได้เลยว่าข้าจะไม่เข้าร่วมในฐานะมนุษย์แต่จะเข้าร่วมในฐานะพันธมิตรของเมืองเครีราชาแห่งมหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตเทพสมุทรเซียวเหอกล่าวอย่างครุ่นคิดระยะเวลา3 เดือนนั้นได้รับการเสนอโดยราชสำนักและเราอาจไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามเวลาของพวกเขาจริงๆทำไมเราไม่หาข้ออ้างเพื่อเลื่อนเวลาออกไปอีกสักหน่อยล่ะมันจะดีไหม ดวงตาของถังซานเป็นประกายและกล่าวว่ามันจะต้องดีแน่นอนถ้าเราสามารถเลื่อนเวลาออกไปยิ่งมีเวลาพักนานเท่าไหร่การเตรียมตัวของเราก็จะดีขึ้นเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นเทพสมุทรแต่บนมหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตหากเขาต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิหลายคน เขาทำได้เพียงปกป้องตัวเองเท่านั้นแต่ถ้าเขามีเวลาเพียงพอเขาก็สามารถพัฒนาการฝึกฝนตนเองให้ดีขึ้นได้โดยเฉพาะการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หากเขาสามารถพัฒนาจิตสำนึกของเขาเองได้ด้วยการดูดซับพลังแห่งความศรัทธาทุกอย่างก็จะแตกต่างออกไป ด้วยการพัฒนาจิตสำนึกของเขาอย่างต่อเนื่องถังซาน รู้สึกได้ว่าร่างของตีศูนย์เทพสมุทรและร่างของดาบเทพอสุรากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ดาวฟารันด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจ การมาถึงของสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าสุดยอดทั้งสองนี้เป็นพื้นฐานสำหรับการฟื้นฟูระดับราชาแห่งเทพ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือการต่อสู้เพื่อเวลา ด้วยความสามารถในการดูดซับพลังแห่งศรัทธาหลังจากกลายเป็นเทพ การฝึกฝนในปัจจุบันของเขาสามารถอธิบายได้ว่าเพิ่มขึ้นทุกวัน ด้วยการพัฒนาเช่นนี้ตราบใดที่ยังมีเวลาเหลือเฟือ เขาจะสามารถก้าวไปสู่ระดับของจักรพรรดิได้อย่างแน่นอน มันเป็นความแข็งแกร่งที่เป็นรากฐานของทุกสิ่ง เหมยกงเจอมองไปที่เซียวเหอแล้วกล่าวว่าท่านพ่อข้าควรจะใช้เหตุผลอะไรดี เซียวเหอหรี่ตาลงเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่มีเหตุผลใดดีไปกว่าการที่เจ้ากำลังพัฒนาทักษะการฝึกฝนของเจ้าต่อไป แค่บอกว่าเจ้ามีความเข้าใจบางอย่างและจำเป็นต้องฝึกฝนในระยะหนึ่งท่านทูตจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสยังอยู่ที่นั่นใช่ไหมมาทำบางอย่างให้พวกเขากันเถอะลงมือทำบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ให้พวกเขารู้ว่าเจ้าบรรลุอะไรบางอย่างกระทันหันด้วยวิธีนี้การฝึกฝนแบบสันโดษของเจ้าก็จะสมเหตุสมผลเราทำแบบนี้กันแต่เราก็ยืดเวลาออกไปได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยเหตุผลของการฝึกฝนแบบสันโดษของเจ้า ถังซานอดหัวเราะไม่ได้มันเหมือนกับสมาชิกครอบครัวเก่าของเขาคำแนะนำสองประโยคง่ายๆของเซียวเหอทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะซื้อเวลาเพิ่มเติม เหมยกงเจอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าให้ข้าใช้เทียนจี้หลิงหรือไม่นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้เกิดความผันผวนเชิงพื้นที่อวกาศหรือไม่ข้าจะคิดหาวิธีทำมัน ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าอย่าคิดมากข้าจะกลับไปที่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองกับเจ้า แค่ต้องเฝ้าดูข้ามีวิธีทำให้พวกมันตื่นตะลึงมากพอ ดวงตาของเหมยกงจือเป็นประกายเอาล่ะตกลง เมื่อมีเขาอยู่ด้วยดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น นี่เป็นเหตุผลพื้นฐานที่ว่าทำไมเหมยกงจือจึงรู้สึกว่าเขาจะมอบความรู้สึกปลอดภัยอันแข็งแกร่งให้กับเธอได้เสมอ ทั้งสามคนเคลื่อนย้ายกลับไปยังคฤหาสน์ของเจ้าเมืองในเมืองเคอรีถังซาน ขอห้องเงียบๆแต่เพียงให้เหมยกงจืออยู่ข้างๆเขา ประตูถูกปิดและเหมยกงจือปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดในห้องเงียบด้วยองค์ประกอบธาตุอวกาศ เพื่อที่คนภายนอกจะไม่สามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในได้ เจ้าจะทำอะไรเธอถามถังซานด้วยความอยากรู้ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่านี่คือสิ่งที่ข้าวางแผนไว้เป็นเวลานาน จำได้ไหมว่าเจ้าให้เทียนจี้หลิงกับข้าข้าค้นคว้าสิ่งประดิษฐ์นี้มาสักพักแล้วแท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์มาก การสามารถทำนายอนาคตได้ถือเป็นความสามารถที่ทรงพลังอย่างมากแต่ทว่าการล่วงรู้ล่วงหน้านี้เองก็เป็นคำสาปเช่นกัน ผู้ที่แอบดูความลับของสวรรค์จะได้รับผลกระทบดังนั้นมีวิธีใดที่จะคลี่คลายการตอบโต้นี้และการสอดส่องความลับบางอย่างหรือไม่ ข้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลานาน วิธีการดังกล่าวไม่มีอยู่ การแอบดูความลับนั้นครอบงำมากเกินไป และการตอบโต้ก็รุนแรงมาก จนแม้แต่ตัวข้าในอดีตก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้ ดังนั้น หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วข้าก็พร้อมที่จะใช้เทียนจี้หลิงให้เป็นอาวุธที่จะลดผลของการแอบดูความลับ และจะทำให้ความลับข้ามัวด้วยวิธีนี้ การตอบโต้ก็จะลดลงอย่างมากเช่นกัน แต่ในเวลาเดียวกันมันจะมีผลกระทบบางอย่างในเวลาเดียวกันสิ่งประดิษฐ์ที่ข้าสร้างขึ้น ข้าก็สามารถส่งผลต่อมันได้ในระดับหนึ่งเช่น ข้าสามารถนำความลับจากสวรรค์ในความรู้ของข้ามาสู่มันได้ และผลทำนายของมันจะส่งผลต่อสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดที่ข้าเห็น กล่าวในหนึ่งความลับแบบไหนที่ข้าอยากให้คนอื่นรู้ นั่นแหละคือความลับสวรรค์เหมยกงจือตกตะลึง เธอไม่เข้าใจเลยสักนิด แต่มันก็ยังฟังดูเข้มงวดเล็กน้อย ในขณะที่กำลังพูดคุยถังซานก็หยิบเทียนจี้หลิงที่เหมยกงจือมาให้เขาออกมา เทียนจี้หลิงอาจสัมผัสได้ถึงรัศมีในตัวเหมยกงจือและโจโจ แสงสีเงินก็ส่องประกายสื่อถึงความตั้งใจที่จะใกล้ชิดกับเหมยกงเจอ แต่กลับถูกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของถังซานระงับเอาไว้ และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ถังซานยกมือขึ้นและสะบัดเบาๆไปที่เทียนจี้หลิง ซื่อสัตย์และเชื่อฟังข้า ข้าจะทำให้พลังของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น และมันสามารถมีผลกระทบบางอย่างในอนาคต ในอนาคตเจ้าจะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ทรงพลังที่ส่งผลต่อสถานการณ์ทั้งหมดของดาวฟารัน ในขณะที่เขากำลังพูด ถังซานก็หยิบอีกสิ่งหนึ่งขึ้นมา มันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีลักษณะเหมือนหนังสือที่เขาและเหมยกงจือได้รับหลังจากที่พวกเขาชนะการแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนระดับสูง หนังสือเล่มนี้หนามาก และว่ากันว่ามันสามารถถูความสามารถนี้ได้ ถังซานลองใช้แล้ว แต่ประสิทธิภาพของมันจำกัดอยู่ เขาสามารถถูความสามารถของสายเลือดได้ต่ำกว่าระดับเทพเท่านั้น หากเขาต้องการถูใหม่ให้ถึงระดับเทพ เขาจะต้องใช้ทรัพยากรอื่นๆจำนวนมากนอกจากนี้ หลังจากใช้งานแต่ละครั้งหน้าของหนังสือจะลดลง จนกว่าจะหมดลงอย่างสมบูรณ์และสิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ก็จะไร้ประโยชน์ ราชสำนักไม่ได้ดีใจนัก หากมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีพลังมากจริงๆ มันจะไม่ถูกใช้ให้เป็นรางวัลในแง่หนึ่ง หนังสือเล่มนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้รสนิยม ถังซานชี้ไปที่มือขวาของเขาและบนพื้นก็เริ่มมีการวาดลวดลายแสงสีทองโดยเขา สัญลักษณ์สีทองประหลาดเหมือนกับการกระโดดลงบนพื้นค่อยๆวาดลงเป็นวงกลมส่วนโค้ง ส่วนโค้งเหล่านี้ล้อมรอบตัวถังซานเองตรงกลางและค่อยๆสะท้อนพื้นเป็นสีทอง เหมยกงจือยืนอยู่ข้างๆ เพื่อเป็นพยานเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ และสัมผัสได้ถึงกลิ่นของพระเจ้าอย่างเห็นได้ชัดในห้องนี้ เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่เธอก็รู้สึกเหมือนเคยเกิดขึ้นกับรัศมีอันเป็นพระเจ้านี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ